ได้ไม่ได้ ถ้าทำได้นักเรียนพร้อมกราบพระ กราบ ได้ไหมได้ไหม เอาใครคิดว่าได้ อ้าวได้แล้วเกินครึ่งครับ ทั้งหมดต่อไปไหว้ยืนขึ้น อ่ายืนขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้น ยืนขึ้น ยืนขึ้นยืนขึ้น วันนี้ เราเจอพระเดินผ่านแล้วครับเดี๋ยวตอนบ่ายมีพระมาเราจะได้ไหว้พระถูกต้อง เจอพระเดินผ่านหนึ่งสองสามไหว้พระพร้อมกัน ไหว้ อ่าพอเราเข้าโรงเรียนมาเจออาจารย์อยู่หน้าโรงเรียนสวัสดีอาจารย์ สวัสดีครับ เราเจอพี่ม หกเดินผ่านสวัสดีพี่มหกสวัสดีครับ น้องมหนึ่งไหว้เราแล้วเราต้องไหว้น้องมหนึ่ง โอเค ยากไม่ยาก ไม่ยากแต่ขี้เกียจทำ นะแต่ขี้เกียจทำโอเคขอบคุณนายแบบทั้งสอง ขอบคุณนายแบบทั้งสองมาก เรียนเชิญทุกท่านนั่งลง เอาละครับท้ายบทเรียนแล้ว ท้ายบทเรียนแล้ว ผมเล่านิทานเรื่องกบไปสองเรื่องแล้ว ผมเล่านิทานเรื่องกบไปสองเรื่องแล้ว นะ เดี๋ยวพวกเราเล่านิทานให้ผมฟังบ้างได้ไหม ได้ไหม แต่เราเล่าด้วยกันก็ได้อะ เอาคำสุดท้ายแล้วกันเนาะ เวลาผมพูดถึงคำสุดท้ายคำไหนเราช่วยย้อนคำให้ผมได้ไหม โรงเรียนของเรา เออโรงเรียนของเรานี้ คุณครูก็ใจดี เออไม่มีใจร้าย คุณครูเดินหนีละ มีแต่คนหล่อ ไม่หล่อไม่มี ขี้เต่าก็ไม่เหม็น ผู้หญิงมีแต่คนสวย ไม่สวยไม่มี กลิ่นตัวก็ไม่เหม็น นักเรียนชายก็หล่อ ไม่หล่อไม่มี มีแต่คุณภาพดี มีแต่คนแข็งแรง ฟังฟังอาจารย์ก็ไม่คุย เพื่อนชวนก็ไม่คุย คุยก็ไม่ดัง เวลาคุยก็ไม่โม้ เวลาฟังก็ไม่ง่วง แล้วก็ไม่เคยตด ง่วงก็ไม่หลับ หลับก็ไม่กรน กลก็ไม่บ่อย ถึงกลก็ไม่ดัง น้ำลายก็ไม่ไหล ไหลก็ไม่ยืด พวกเรานักเรียน ไม่เคยมาสาย สายก็ไม่โดด โดดก็ไม่บ่อย แอบหลับในห้องไม่เคย การบ้านไม่เคยลอก เวลาสอบไม่เคยแอบดู บุหรี่ไม่เคยสูบ ยาบ้าไม่เคยดูดเสพ เหล้าไม่เคยดื่ม เบียร์ก็ไม่เคย กัญชาก็ไม่ดูด ดื่มก็ไม่เคยเมา เงินก็ไม่เคยลัก ครั้งเดียวก็ไม่เคย แอบเที่ยวสองต่อสองก็ไม่เคย ครูด่าไม่เคยเถียง ครูตีไม่เคยโกรธ นินทาครูก็ไม่เคย ที่พูดมานี่ไม่จริง ไม่จริง อาจารย์รณภพ รูปไม่หล่อ บ้านไม่รวย เสียงก็ไม่ดี จูบไม่หอม หน้าตาไม่น่ารัก ไม่น่ารัก ใครๆก็ไม่รัก พูดจาไม่น่าคบ เป็นคนไม่ร่ำรวย รูปร่างก็ไม่สูง ไม่สูง ใครนึกในใจตรงข้ามขอให้กินข้าวไม่อร่อย จริงๆอาจารย์ไม่ได้เตี้ยนะครับ แต่ว่าคนอื่นมันสูงเอง นะครับ คนอื่นนั้นเกิดมาสูงเองอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อย นะสุดท้ายลายทางแล้ว เรามา ตอบคำถามก่อนคำถามจะมา เรามาตอบคำถามก่อนคำถามจะมานะฮะลองดูนะครับอ่ะ มีสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม หกเหลี่ยม วงกลม ไหนใครชอบสามเหลี่ยม ยกมือขึ้น มีหนึ่งคนสองคน ใครชอบสี่เหลี่ยม ใครชอบสี่เหลี่ยม เดี๋ยวจะมีคำตอบออกมาให้ ใครชอบสามหกเหลี่ยมนะใครชอบหกเหลี่ยม โอ้หลายคนหลายคนหลายคน ไหนใครชอบวงกลม เยอะเลยชอบวงกลม นะครับ อ่ะเรามาดูคำตอบเรามาดูคำตอบก่อนนะครับ คนที่ชอบสามเหลี่ยมนะฮะเมื่อกี้สามเหลี่ยมมีอยู่คนหนึ่งเป็นคนที่ ตรงไปตรงมานะครับตรงไปตรงมานี่ นะครับคนชอบสี่เหลี่ยมนะสี่เหลี่ยมเมื่อกี้มีหลายคนอยู่ คนสี่เหลี่ยมเป็นคนที่ มั่นคงมั่งคั่ง หน่อยจะรวยแล้วคนนี้จะรวย เศรษฐีนี นะครับมีให้ยืมสักยี่สิบไหม นะครับต่อไปหกเหลี่ยมหกเหลี่ยมไหนหกเหลี่ยมเมื่อกี้หลายคนอยู่อ่าหกเหลี่ยมหกเหลี่ยมเป็นคนที่ ชอบเสี่ยงนะชอบเสี่ยง และสุดท้ายวงกลมไหนวงกลมยกมือยกมือโอ้วงกลม วงกลมนะครับวงกลมเป็นคนที่ เดี๋ยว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  ถอดถอดถอด ถอด มันมันเขียนว่าชอบช่วยเหลือตัวเองไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมพิมพ์ผิดอย่างนี้เราเดี๋ยวกลับไปต้องคุยกันหน่อยนะน้องเขาเข้าใจผิดหมดแล้วเนี่ย เออ เขาเรียกว่าชอบช่วยเหลือตัวเองมีอะไรก็ทำด้วยตัวเองนะมีความใฝ่รู้เป็นอย่างนั้นนะครับเออมีความใฝ่รู้อ่ะต่อไป มีขอเบอร์โทร วิ่งหนี ยิ้มให้ถามความรู้สึกไหนใครว่าจะยิ้มให้บ้างครับข้อสาม ใครยิ้มให้กันเยอะเลยไหนใครจะขอเบอร์โทร โอ้มีเลยนะครับมีใครจะวิ่งหนีไหมฮะ มีด้วยนะแล้วมีใครจะถามความรู้สึกไหมครับ ถามความรู้สึกโอเค อ่ะคำถามถามว่า ถ้านักเรียนเจอคนบ้าทำยังไงครับ โอ้ มีคนขอเบอร์โทรด้วยนะ เอาต่อไปต่อไป ไหนๆก็โทรแล้วเอาใครว่าโทรหนึ่งหกหกเก้ามา เออเอาไม้เขี่ยเล่นมีไหมเอาไม้เขี่ยเล่นโอ้โหมีเอาไม้เขี่ยเล่นด้วยแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งครับแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งโอ้นิสัยดียิ้มให้ครับยิ้มให้ โอ้ เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้พวกเอาไม้เขี่ยเล่นไหนยกมือสิขอดู จะดูหัวจิตหัวใจทำด้วยอะไรนักเรียนเครื่องส่งน้ำ เอาไม้เขี่ยเล่น ใจร้าย ใจร้าย แหมเอาไม้เอาไม้เขี่ยเล่นใช่ไหม จะไปเขี่ยจะไปเขี่ยเล่น หนึ่งสอง แล้วหรอ อย่างฉายาพูดน้ำไหลไฟดับนะฮะ อ่ะต่อไปบ่อยครั้ง รับปาก นานๆครั้งอ่ะ นะยกมือยกมือไม่เป็นไรไม่บอกใครไม่บอกใคร กำลังวางแผน จริงเหรอ ไหน ไหนใครไม่เคยอ่ะ ใครไม่เคยห้ามโกหกเนี่ยพระอยู่ข้างล่างโกหกยันตายตกนรก นะครับ ใครไม่เคย ไหนใครบ่อยครั้งขอขอ บ่อยครั้ง คำถามถามว่า มีคนไม่เคยอาบน้ำมาโรงเรียนด้วยนะ มีคนไม่เคยอาบน้ำมาโรงเรียนด้วย เป็นอย่างนั้นเรา เอาคำถามต่อไป ห้องพ่อครู เซเว่น หน้าเมนไหนใครว่าหน้าเมน ไหนใครว่าเซ็นทรัลเซ็นทรัล อ่ะหน้าเมนยกไว้ ดูหน้าไว้นะดูหน้าไว้นะ ที่เยอะแยะ ที่เยอะแยะ